สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะช่อง cherryhappyme ค่ะ จะมาแจกวิธีการแต่งเค้กแฟนซีแบบง่ายๆนะจ๊ะทุกคนค่ะเอาไปใช้ได้เลยนะคะใช้เวลานะคะทั้งหมดไม่เกิน ห้า นาทีเอ้ยขิงแล้วหนึ่งทุกคน <laughs> นะคะอ่ะนี่เลยนะคะก็เห็นไหมเริ่มตั้งแต่นะคะการลงครีมนะคะที่เป็นตัวเบสนะคะของเขานะคะก็ตอนนี้ก็คือ อาจจะยังหน้าตาไม่ค่อยดีนะให้ทุกคนทายว่าวันนี้เราจะใช้สีอะไรนะคะที่จะใช้เป็นสีหลักนะคะสำหรับเค้กก้อนนี้นะคะเค้กก้อนนี้ครึ่งปอนด์ทุกคนเป็นเนื้อสปันนะอร่อยมากเลยนะพูดไปแล้วกลืนน้ำลายไปเพราะว่า ทุกคนขายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไทยนะคะคือขายเอาชื่อเสียงนะคะขายเอา connection ทุกคนจริงนะใครอยากได้ก็มาที่ร้านปินเบเกอรี่นะคะด้านบนคุณจะเห็นเลยนะว่ามี มี contact ได้นะคะทำเบรกทำอะไรได้หมดเลยนะคะนี่เลยอ่ะ ก็หาเรื่องคุยไปไม่ใช่อะไรทุกคนตอนนี้เราก็ลงสีแล้วนะคะสรุปคือเราใช้สีแดงนะคะจะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนนะคะสีอันนี้นะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะว่าจะไปตกค้างนะคะตรงไหนนะคะเพราะว่าเป็นสีนะคะเราใช้สีของ Winner นะจ๊ะบอกแล้วหลายคลิปเลยนะไม่เคยห่วงเลยจ้ะเพราะสีนี้เขาปังนะคะสีนี้เขาปังมากนะคะคุณชายเคยเมาท์มอยว่าได้เจอเจ้าของ Winner ด้วยนะคะบอกเลยว่าเราไม่เคยเห็นหน้านะคะแต่คุณชายเคยเห็นแล้วไม่เป็นไรนะคะอ่ะมากันต่อนะคะก็นี่เลยเอาไพ่กรีดด้านข้างทุกคนจ๋าให้เป็นริ้วนะคะเพิ่มความงามเพิ่มในส่วนของนะคะลายด้านข้างด้านบนก็เก็บนิดนึงนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะด้านล่างก็ใช้ไพ่กรีดนะคะเอาในส่วนของตัวอ่ะเปื้อนๆออกนะคะเราต้องเก็บนะถึงแม้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเราก็จะทำให้เหมือนงาน สามพันห้าร้อย ทุกคนนะคะยังไงก็คือต้องสวยไว้ก่อนนะคะอ่านี่เลยค่ะปาดด้านบนทุกคนจ๋าปาดด้านบนนะคะเอาให้เรียบนะคะเอาแบบเอาไม้เมตรมาวัดได้เลยเอาตลับเมตรมาวัดได้เลยนะคะเอาระดับน้ำมาวัดได้เลยค่ะนะคะอ่ะ เห็นไหมเนี่ยขนาดเรานั่งดูอ่ะทุกคนเออก็ยังรู้สึกช้านะแต่ก็ก็ถือว่าไวแล้วนะทุกคนจ๋านี่คือไวไวไวแล้วนะคะ ไม่เกินห้านาทีอ่ะได้ละได้ละอ่าอันนี้ก็บีบด้านล่างนะคะบอกเลยว่าคุ้มนะคะเค้กก้อนนี้คุ้มมากมีทั้งกระโปรงด้วยนะคะแล้วก็มีด้านบนด้วยนี่เลยค่ะนะคะแบบใหม่แบบสับนะคะใส่ไปเยอะๆนะคะใส่ไปจุกๆนะคะอ่ายังไม่ต้องคิดถึงเรื่องกำไรตอนนี้นะคะให้ลูกค้าให้คุ้มไว้ก่อนนะคะแล้วลูกค้าจะมาซื้อต่อเองนะคะนี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใครถูกใจกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะเอาไปเลยทองจุกๆแบบนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ